สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับต้นเสน่ห์จันทน์ประกายดาวนะครับ หรือ Homalomena Variegated นะครับ เป็นต้นที่ร้อนแรง แล้วก็มีผู้ให้ความสนใจมากมายนะครับ ในช่วงนี้เนื่องจากมีลักษณะการด่างที่หลากหลายนะครับ สองต้นนี้เรามานำมาโชว์นะครับ ไม่ได้จำหน่ายนะครับ ยังไม่ต้องทักเข้ามานะครับ นี่ดูต้นนี้ด่างพิเศษมากนะครับ ไม่เหมือนกันสักใบ ต้นนี้จะมีด่างฮาล์ฟมูนนะครับ เป็นออกสีชมพูโอรสนะครับ ด่างครึ่งบางคนเรียกด่างครึ่งนะครับ นี่ ใบแต่ละใบนี่ค่อนข้างใหญ่ อันนี้เป็นหินภูเขาไฟนะครับ ที่เราผสมไปในเครื่องปลูก มาดูต้นนี้กันชัดๆนะครับ ต้นนี้จะมีด่าง ใบด่างที่ขาว อันนี้เป็นด่างมาเบิลนะครับ ลายหินอ่อน ต้นนี้จะมีเวลาเสน่ห์จันทร์นะครับ ก็จะออกไปเขาจะเวียน รอบ แต่ละใบของต้นนี้จะมีความพิเศษ คือแต่ละใบเนี่ย จะด่าง หลากหลาย อันนี้เป็นเครื่องปลูกของเรานะครับ เครื่องปลูกของเราอันนี้เป็นเม็ดดินเผาแบบไม่ใช่เม็ดกลมนะครับ ก็จะช่วยให้ราก เกาะกระจายได้ดี อันนี้เป็นเพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ หินภูเขาไฟผสมลงไป ส่วนเรานี่ไม่ ได้ใช้ดิน ใดๆผสมเลยนะครับ ใช้ แค่ที่บอกมาเนี่ยนะครับ ก็ ถ้าลองดูแล้วกัน เราไม่เคยใช้เลยนะครับ ดูลักษณะของใบ มาคราวนี้มาย้อนดูเรื่องของปุ๋ยกันบ้างนะครับ ปุ๋ยที่เราเลือกใช้ จะมีอยู่หลายแบบนะครับ อันนี้เป็น ปุ๋ยละลายช้านะครับ หรือออสโมโคสนะครับ ก็จะมี2ชนิด ซองสีแดงกับซองสีน้ำเงิน ซองสีน้ำเงินนี้ก็จะเป็นสูตรพิเศษ เป็นสูตรดอก ครับ สูตรดอก ก็เป็นออสโมโคสพลัสนะครับ อันนี้เป็นสูตร ซองสีแดงบำรุงต้นสมบูรณ์นะครับ เป็นสูตร 13 13 13 ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยเป็นของสูตร 12 25 6 บวก 1 แมกนีเซียมนะครับ ก็อันนี้เรามาดูด้านหลังของ ถุงปุ๋ยนะครับ จะบอกว่ามีสัดส่วน ของแร่ธาตุยังไงบ้างนะครับ ก็มีไนโตรเจน 13% ฟอสฟอรัส 13% โพแทสเซียมที่ละลายน้ำ 13% นะครับ ก็ปุ๋ยนี้ก็จะมี ลักษณะพิเศษด้วยการ ปลดปล่อยแร่ธาตุ ค่อยๆปลดปล่อยแร่ธาตุนะครับ เขาจะมี สิ่งที่เรียกว่าเรซินห่อหุ้มแร่ธาตุเอาไว้นะครับ เมื่อโดนน้ำเนี่ยมันจะค่อยๆละลาย ทีละช้าๆนะครับ เขาจะใช้ ทุกๆ3เดือนนะครับ เวลามันหมดธาตุอาหารเนี่ย มันก็จะย่อยสลาย ผิวก็จะ ลักษณะใส เราสังเกตได้นะครับ ถ้า เจ้าเม็ดเหลืองๆเรามีลักษณะใสแล้วเราก็ เติมใหม่ได้นะครับ ก็เจ้าปุ๋ยละลายช้านี่นะครับ จะ ค่อนข้างปลอดภัยต่อระบบรากพืชนะครับ พืชจะไม่แสดงอาการช็อก แล้วก็ไม่มีอาการไหม้นะครับ เกิดขึ้น ทีนี้เวลาเราใช้เนี่ย ถ้าต้นไม้เราเล็กๆเนี่ยเราก็ใช้แค่สัก1ช้อนชา กำมือเล็กๆ ถ้าต้นใหญ่ขึ้นเราก็ใช้ จำนวนมากขึ้น เวลาผสมเนี่ยเขาจะผสม ลงไป ในเครื่องปลูกด้วย โรยข้างบนด้วย เวลาเราโรยข้างบนเนี่ยเราจะสังเกต ว่า ปุ๋ยหมดอายุเมื่อไหร่ เสื่อมเมื่อไหร่ แล้วเราค่อยเติม อันนี้คือวิธีที่การใช้นะครับ เราสังเกตได้ง่ายนะครับ เราอาจจะไม่ต้องนับเวลา อันนี้เป็น Osmocote Plus นะครับ Osmocote Plus ถุงสีน้ำเงิน เป็นสูตรดอก ด้านหลังก็จะบอกว่ามีไนโตรเจน 12% ฟอสฟอรัส 25% โพแทสเซียม ที่ละลายน้ำ 6% แมกนีเซียม 1% นะครับ ก็จะมีเรซินหุ้มเหมือนกัน สูตรนี้จะทุก 6 เดือนนะครับ ใส่ทุก 6 เดือน เราก็เลือกใส่สลับกันไปนะครับ นอกจาก 2 ตัวนี้แล้วนะครับ เรายังมีปุ๋ย อีก 1 ชนิดที่เราใส่ทุกๆ 1 เดือนนะครับ เป็นปุ๋ย AB เป็นปุ๋ยน้ำเนี่ยนะครับ ปกติเขาเอาไว้ในการเลี้ยงปลูกพืชผักสลัดไฮโดรโปนิกนะครับ ก็จะมีแบ่งเป็น A กับ B ทำไมเขาถึงแบ่ง A B เพราะว่า เขาจะไม่ให้มันทำปฏิกิริยากันเพื่อตกตะกอนนะครับ เขาจึงต้องใส่ ใน ผสมน้ำ ในถังก่อนนะครับ สัก1คืน จากนั้นก็เอา B ใส่ตามลงไปนะครับ เมื่อได้ ผสมคลุกเคล้ากันแล้วนะครับ เราถึงเอาไปรดนะครับ เราก็จะมี ขวด A นี่ก็จะเป็น อันนี้เป็นสูตรแบบ เป็นขวดแบบแบ่งขายนะครับ ก็ สำหรับมือสมัครเล่นหาซื้อขวดแบบนี้ก็พอนะครับ ส่วนใครที่ปลูกจำนวนมากๆนะครับ ก็จะมีของ Vesco Chemical นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเคยให้ผมมานะครับ ก็จะบอกว่าใน A เนี่ยมี แคลเซียมไนเตรต มีริเบลเหล็ก DP มีริเบลเหล็กโลนะครับ อยู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นอยู่ในขวด A นะครับ ส่วน เจ้า B เนี่ยนะครับ จะมีโพแทสเซียมไนเตรต มีแมกนีเซียมซัลเฟต มีโมโนโพแทสเซียมฟอสเฟต มีนิกสเปรย์ แล้วก็มีริเบลแมงกานีสนะครับ เขาจะแบ่งเป็น A กับ B เวลาเราใช้เนี่ยนะครับ ปกติเวลาเราปลูกผักเนี่ยเขาจะมีเครื่องวัดนะครับ เขาจะมีค่าความเข้มข้น วัดความเข้มข้นนะครับ คือวัดค่า EC แล้วก็มีวัด pH เจ้าปุ๋ย เหล่านี้นะครับเวลาผสมไปรดน้ำเนี่ย ก็จะมีความเป็นกรดอ่อนๆอันนี้เรามีเครื่องวัดด้วยนะครับเครื่องวัดทั้ง EC และ pH นะครับวัด ค่าความเป็นกรดเป็นด่างแต่เราไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่า เราเคยวัดแล้วนะครับเวลาผสมใหม่ๆมันก็มีความเป็นกรดอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้สำหรับคนทั่วไป เวลาเราผสมลงไป รดน้ำลงไปนะครับพืชก็จะค่อยๆดูดซึมผ่าน รากนะครับ ผ่านน้ำขึ้นไปดึงขึ้นไปข้างบน เวลา เราผสมพันธุ์นะครับ เวลาเราผสม ปุ๋ยต่างๆลงไปเนี่ยนะครับ มันจะช่วย เพิ่ม การดูดซึมแร่ธาตุนะครับการ ประจุบวกประจุลบมันจะดีขึ้นครับเปลี่ยนไอออนดีขึ้น เราก็ควรจะ เสริมแร่ธาตุอาหารรองด้วยนะครับสำหรับพืชของเราเพื่อให้ได้ใบสวยงาม ครับ เรา เวลา เรานำมาจำหน่ายนะครับ ลูกค้าเราก็จะ มีความประทับใจนะครับมีใบสวยงามใบขนาดใหญ่อันนี้เป็น กระดาษวัด pH นะครับ คล้ายๆกระดาษลิสมัสนะครับมันจะบอกตั้งแต่ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ0ถึง14ถ้าเป็นด่างนี่ก็จะเป็นตั้งแต่8ขึ้นไปนะครับ ส่วนเป็นกรดจะมี7ลงมานะครับอันนี้ก็ไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่า เรา ผสมจน มีประสบการณ์แล้วนะครับ ก็ ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วครับเราได้คำนวณมาให้แล้วนะครับใครสนใจ ไปหาซื้อได้นะครับเขาจะมีแบ่งขายออนไลน์ก็มีนะครับเจ้า AB นี้นะครับ ใช้ทุกๆ1เดือน อันนี้ส่วน อันนี้เป็นนิกสเปรย์นะครับนิกสเปรย์ ก็จะมี แร่ธาตุ ต่างๆอยู่ในนี้นะครับอันนี้เขาจะแยกขาย ความจริงมันจะอยู่ในปุ๋ยของเอสโก้นะครับอยู่ในสูตรเขาจะทำสูตรมาว่าสูตร ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างในนี้นะครับแล้วก็ แต่ถ้า ใคร อยากซื้อไปเสริมก็หาซื้อแบบนี้มาผสมก็ได้นะครับไม่แพงนะครับอันนี้ก็จะถูกหน่อย ก็จะมีแร่ธาตุที่พืชต้องการด้วยนะครับ เวลาเราลดไปเนี่ยโอ้ใบ ให้สีสันสวยงามนะครับ มาดูลักษณะของเจ้านิกสเปรย์นะครับนี่เป็นเขียวๆก้อนๆอันนี้มันจะ ค่อนข้างแห้งหน่อยนะครับ เวลาเราใส่เราก็ปิดฝาเอาไว้ เรานำ อันนี้เป็น ขวด เรียกที่รดน้ำเวลาเรารดน้ำเราก็ปั๊มเพื่อให้มีแรงดันเพื่อให้มี นี่เราจะทดลองฉีดนะครับ ฉีดเข้าไปฉีดที่โคนต้นนะครับจะฉีดที่ใบ เพราะว่าพืช ต่อไปเราจะทดลองผสมให้ดูนะครับว่าใช้ A กับ B ยังไง อันนี้เราผสม A มาแล้ว1คืนนะครับเราก็ทิ้งไว้เป็น1คืน ลักษณะจะออกสีแดงๆนะครับแล้วเราก็ต้องใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่ามันมีค่าความเป็นกรดนะครับถ้าใครแพ้ก็จะ มือมีลักษณะ แดงเลยนะครับอันนี้เป็น ที่วัดนะครับเวลาเราใส่เนี่ยเราจะวัดใส่ประมาณ7 ml 7 cc ในน้ำ2ลิตรนะครับอันนี้เป็น B เรายังไม่ได้ผสมผสมให้ดูนะครับ ใส่ไป7 ml หรือ7 cc นะครับพอครับ อย่าใส่เยอะ เราทดลองมาแล้วนะครับใส่ได้ ประมาณ10 ml ก็ยังดี ก็ยัง ต้นไม้ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ใส่นิกสเปรย์ไปเสริมอีกนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็หมุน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 เขย่าเขย่านะครับ เขย่าพร้อมกันไปด้วยเขย่าขึ้นลงให้ อะไรนะนิกสเปรย์ จากนั้นผมฉีดที่ลำต้นนะครับก็จะฉีดลงไป พืชก็จะดูดแร่ธาตุผ่านระบบรากนะครับ ขึ้นไปใบก็จะ สดใสสวยงามแบบนี้นะครับ นี่ให้สีสันถูกใจ กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ